ครับเพื่อนๆจากเคสเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราได้เจอหมูที่ ป่วยจากการปีนกันนะเพื่อนๆแล้วทำให้พวกขาแล้วก็ หลังเสียไป จนทำให้หมูของเราตัวนั้นยืนไม่ได้เลย นะครับเพื่อนๆแล้วเราจะทำยังไงดี ก็ในเมื่อมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่ เราจะ จับขายได้ นะครับเพื่อนๆ ก็เพราะว่าหมูนี่ยังไม่ถึงกำหนดที่จะ สามารถที่จะจับขายได้เนาะ แล้วเราจะทำยังไงดีกับหมูตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ ถึงการดูแลรักษาหมูตัวนี้ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเราจะทำยังไงดีกับหมูตัวที่ จากที่เราเจอเมื่อเคสที่แล้วอะเนาะที่ปีนกันขาเสีย ก็ในเมื่อ ช่วงอายุยังไม่ถึงกำหนดจับใช่ป่ะแล้วตอนนี้ ก็ยืนไม่ได้ด้วย แล้วจะเลี้ยงดูกันยังไงต่อไป เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ สำหรับหมู เคสหมูป่วยตัวเนี้ยตัว ขาเสียขาเปียตัวเนี้ยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ ผมเอาออกมาแล้วก็ได้ แจ้งคุณหมอไปถึงอาการใช่ป่ะ แล้วผมก็แยกออกมา ดูแลต่างหากตัวนึง นะครับ คอย ให้อาหารให้น้ำเขา เพราะว่าเขายืนไม่ได้เลยใช่ป่ะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้คุยกับคุณหมอว่า จะรักษาดูแลยังไงดีตัวนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ได้คำตอบจากคุณหมอมาว่าเคสนี้นี่ หมูที่เป็นเคสนี้นี่ อาจจะ รักษาไม่หายแล้วนะครับเพื่อนๆ รักษาให้กลับมายืนแล้วก็เดินเหมือนปกติไม่ได้แล้วเพราะว่า ขาเขาเสียไปแล้ว สิ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือ เราจะ ต้องขายแบบ ก่อนกำหนดนะเพื่อนๆหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า ขายแบบคัดทิ้ง นะครับคัดทิ้งแล้วก็เอาไปออกขาย ดูลูกค้าว่าคนไหนที่สามารถ จะรับซื้อหมูประเภทนี้ได้บ้าง ที่ลงขายต่อไปนะครับเพื่อนๆถ้ามีลูกค้าเดี๋ยว คุณหมอก็จะมาเอาออกให้เรานะครับเพื่อนๆเราก็ คัดออกไปในสภาพตามสภาพแล้วก็เขาก็ให้ตาม น้ำหนัก นะครับเพื่อนๆกับราคา ขายแบบไม่ได้เต็มราคาเป็นราคาหมูตกเกรดนะครับเพื่อนๆ ส่วนระยะเวลาก่อนที่เราจะ หาลูกค้าที่มา รับซื้อหมูที่มี สภาพที่ตกเกรดอย่างนี้ได้นะครับเพื่อนๆเราก็ จะเลี้ยงดูเขา ไปตามสภาพก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขายืนไม่ได้ใช่ปะ เราก็จะ เอาอาหารมา พรมน้ำ ให้เขากินแล้วก็ป้อนน้ำเขาไป นะครับเอาน้ำมาให้เขากิน ทุกเช้าเย็นนะครับเพื่อนๆก็เลี้ยงดูเพื่อที่จะ รอลูกค้ามารับซื้อต่อไป นะครับเพื่อนๆ ส่วนวิธีการดูแลของผมนะครับเพื่อนๆสำหรับหมูตัวขาเปี้ยวตัวนี้เนาะ ที่จะรอลูกค้าที่จะพอรับซื้อหมูที่มีสภาพแบบนี้เนาะ ที่ออกไปที่เล้าขายเนาะแล้วตอนนี้ผมก็จะดูแลเขาด้วยการเอาอาหารนะเพื่อนๆตักอาหารมา แล้วก็เอามาพรมน้ำให้เขาเพื่อนๆเนี่ยตักอาหารใส่กระบวยมาใช่ป่ะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยพรมให้เขา เอาน้ำเนี่ยพรมให้เขากิน ให้อาหารมันนิ่มๆไม่ฝืดคอเขานะครับเพื่อนๆเอาน้ำพรมอาหารเพื่อให้อาหารมันนิ่มๆนะเพื่อนๆจะได้กินง่าย แล้วก็รอจน เขี่ยให้เขากินแล้วก็รอจนเขาหยุดกินอ่ะ หยุดกินแล้วตอนนี้ผมก็จะไปเปิดน้ำมาให้เขากิน นะครับพอเขากินน้ำหยุดกินน้ำปุ๊บผมก็จะ ไปทำอย่างอื่นต่อไป นะครับ พอเขากินอาหารเสร็จแล้วใช่ป่ะเพื่อนๆพอเขาเลิกกินอาหารแล้วเราก็มาเปิดน้ำให้เขากิน นะครับ เพื่อเขาอยากจะกินน้ำบ้างใช่ป่ะเราก็ เอาน้ำลองมาให้เขากิน ถ้าเขากินเราก็รอให้เขากินจนเขาจะหยุด เขาหยุดกินใช่ป่ะ ก็แสดงว่าเขาอิ่มแล้ว เราก็ค่อยไปทำอย่างอื่นต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ดูแลกันไป ตอนที่ยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆ นะตอนนี้เขาชักเริ่มจะอิ่มแล้ว นะครับ ถ้าเขาจะเริ่มเล่นแหละ แสดงว่าเขาจะอิ่มแล้วเขาจะไม่ค่อยกินแล้ว นะครับ เราก็พอแค่นี้ นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอสรุปถึงประเด็นที่ว่า หมูขาเปี้ย ที่เกิดจากการปีนกันของ หมูไข่เราอะเนาะ หมูเพศผู้ที่ไม่ได้ตอนนะเนาะเพื่อนๆก็ขอสรุปว่าเราจะ แยกเอาไปดูแลก่อน เอาไว้ต่างหากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขายืนไม่ได้เลย ก็ป้อนอาหารป้อนน้ำป้อนอาหารตามสภาพไป เช้ากลางวันเย็นตามเวลาที่เราเข้ามาในฟาร์มเนาะ ก็ดูแลกันไป นะครับก็รอจนกว่า ทางเล้าขายจะหาลูกค้าที่ มีความต้องการในหมูประเภทนี้ แล้วก็ ราคาอาจจะไม่ได้เต็มตามที่ หมู 100% นะเนาะเพราะว่าหมูประเภทนี้เขาเรียกว่าหมูคัดทิ้ง นะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝาก เพื่อนๆแนะนำบอกต่อถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ